สวัสดีทุกๆท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม RoV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอได้ที่เพจเลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ผมขอแนะนำเพจ มารุช็อป เติมคูปอง RoV เพียงใช้ Open ไอ ดี หรือเติมผ่านระบบ Passmail ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัย ต้องมารุช็อป ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่แฟนเพจ อย่าลืมถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และร้านมารุช็อปจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และเพจเปิดมานานกว่า สาม ปี ผู้ติดตาม แสนห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับลิเลียน่าในการไต่ขึ้น เก้าสิบ ดาวของเรานะ ก็ถ้าชนะดาวนี้ก็จะเป็น เก้าสิบ ดาวนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เดี๋ยวมาดูกันว่าลิเลียน่าเนี่ยเฟี้ยวขนาดไหนใน rank สูงๆ แต่ผมบอกเลยว่าเฟี้ยวจริง เฟี้ยวจริงนะ
ฉันรักโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
เฟี้ยวจัดๆเลยแหละ มาดูกันนะครับว่าตัวมันจะเฟี้ยวขนาดไหน ผมบอกเลยว่าลิเลียน่าเป็น mage ที่ครบเครื่องที่สุด ครบเครื่องมากๆ เล่นแบบว่าถ้าเจอคนเล่นเป็นๆเนี่ย ยังไงตัวนี้ก็โอกาสเกิดสูงจัดๆเลยนะครับ เป็น mage ที่ฆ่ายากลงยากพอสมควรนะ แต่ผมติ๊กบอกเพื่อนแล้วดูเพื่อนไม่ถอยแล้วมันจะตายไหมนะ
อยู่กับปัจจุบัน และซึมซับมันไว้ชั่วนิรันดร
โอเค mage เหมือนเขาไม่ได้เดินขึ้นไปนะ
นี่สำหรับ
แต่ว่าทีมเรามีตัวเฟี้ยวอยู่อย่างกับแวนกับเฮเลน
Yeah.
<laughs> ตัวเฟี้ยวเลย แต่ว่าทีมเขานี่ไม่ได้เลือกตัวมาแก้อย่างมาลอดนะ ผมบอกเลยว่าถ้าหยิบมาลอดมาเนี่ย อาจจะงานหยาบ
นี่สำหรับ
เพราะว่าจริงๆนะผมบอกเลยว่าถ้าเล่นอ่ามาลอดเออตัวผมตะกี้ผมพูดว่ามูลาดหรือมาลอด
อำนาจเป็นเพียงการแสดงความรู้ออกมาอย่างเป็นรูปธรรม
ต้องเป็นมาลอดนะ เบอร์ผมเพิ่งฝึกงานมาไง ผมเพิ่งเลิกงาน อืม ผม <laughs> ช่วงนี้มันเป็นมหาลัยปีสี่ครับ เทอมสุดท้ายมันต้องไปฝึกงานไง ผมไปฝึกงานแล้วผมกลับมาผมมาทำคลิปต่อ ผมจะเบอร์ๆหน่อยนะครับทุกคน <laughs> นะ เนี่ยผมก็ลืมคำพูดตัวเองว่าผมพูดมาลอดหรือมูลาดอ่ะ คิดดูดิเบอร์ขนาดไหน <laughs> นั่นแหละครับ ต้องเป็นมาลอดนะ แล้วก็โอกาสที่มาลอดจะเกิดเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้ามาลอดเกิดเมื่อไหร่เนี่ย แวนกับเฮเลนไม่สามารถที่จะชนะได้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันเก่งมากมาลอด ถ้ามันเกิดนะครับ พูดในกรณีที่มันเกิด แต่ถ้าพูดในกรณีที่ไม่เกิดก็โดนนะครับ โดนแวนกับเฮเลนเล่นแน่นอนนะ ถ้าคนแบบยืน position ไม่ไม่เป็นอะนะ แบบเข้าไม่ถูกอะเออ โดดไม่โดนอะไรเงี้ย โดดไม่โดนแวนก็โดนแวนซอยสวนนะครับ มาดูการเดินเกมคร่าวๆกันนะครับ เดี๋ยวเดินมาเติมเพื่อนแล้วเพื่อนเราโดนไง เราช่วยเพื่อนก่อนเลยอย่าเพิ่งบวก เพราะว่าถ้าเราบวกไปเนี่ยเราจะโดนสองหนึ่งและเพื่อนเราไม่สามารถที่จะช่วยได้งั้นเลือดโลเนี่ย ถ้าแบบรู้สึกว่าจะโดนเวทป่าก็ถ้าเดินผ่าน buff ฟ้า buff แดงอะไรเงี้ยก็ตีลากออกมาได้นะครับเออลาก buff ออกมาเลย อันนี้ผมแบบพ่นแนะนำเลยนะ ให้แบบเดินผ่านก็ลาก buff ออกมาเลยถ้าป่าเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆอะครับ เดินลากออกมา มันไม่ได้เสียเวลาหรอกครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะบอกนะครับ ระหว่างการเดินเติมเกมหรือว่าการเดินกลับเลนเนี่ย ผมอยากแนะนำให้เป็นร่างจิ้งจอกนะ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
มันเติมได้เร็วกว่า คือมันอาจจะไม่ได้วิ่งได้เร็วกว่าหรอก แต่ว่า คือมันมี skill สองครับ ที่ move ไปข้างหน้าได้แบบมันระยะเร็วกว่าเดินปกติร่างคนนะ get ป่ะ นั่นแหละครับ ที่ผมอยากจะแนะนำ แต่พอใกล้ถึงเลนอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้แปลงร่างเป็นร่างคน เนี่ยเราจะมี skill สองที่เอาไว้ใช้ dash เข้าไป
สวยอันตราย
ชึบเห็นไหม เนี่ยพอใกล้ๆก็เปลี่ยนเป็นร่างคนนะครับ พอกลับเลนปุ๊บเราก็แปลงร่างอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจง่าย แต่ก่อนจะ combo ผมก็อยากจะแนะนำเป็นร่างคนนะ อันนี้สำหรับกรณีที่คนเล่นไม่เป็น ไม่เคยเล่น
รวมตัว
นะครับ อันนี้ไม่ต้องรีบ นะ
ยอม
สัตว์ไป สัตว์ไปอะไรแหละจัดไป พูดก็ไม่เถียง ปุ่มแช่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แล้วเขาหยิบลูกมาเดี๋ยว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
เกมที่เก้าสิบดาวของเรา
รู้ ถอย อยู่กับปัจจุบัน
ผมบอกเลยว่าเกมที่เก้าสิบดาวของผมนี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะ
ไว้
<laughs> ผมขึ้นเก้าสิบดาวซีซั่นนี้ครั้งที่สามแล้วนะเว้ย หมายถึงแบบว่า หมายถึงแพ้จากเก้าสิบดาวมาปุ๊บตกเป็นแปดสิบเก้าเนี่ยสามรอบแล้ว <laughs> ผมลงมาแปดสิบเก้า สามรอบแล้วนะ ไม่เป็นไหนแล้วกี้ เพราะว่ามันคือการกดโซโล่ของเราไปร้อยดาวนั่นเองนะครับ
อันตราย
เราก็จะเจออะไรแบบนี้หน่อยนะ โอ้ไม่ชอบตรงที่ skill สองแม่งชอบติด creep เนี่ยแหละ
สวยอันตราย
ดูเดือด อาจจะเงียบหน่อยนะทุกคน <laughs> สมาธิมันต้องโอ้ยแล้วกูโอ้โหสมาธิอะไรอย่างนี้อ่ะ <laughs> คือสมาธิมันต้องสูงนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ผมแบบสมาธิค่อนข้างสั้น เหนื่อย <laughs> เอ้านึกว่าเพื่อนจะเอา ช่วงนี้แบบสมาธิค่อนข้างสั้นนะทุกคน ตอนบวกตอนอะไรแบบนี้อาจจะเงียบหน่อยนะ ขอเก็บเลือดละกัน อาจจะมีพูดแบบผิดๆเถือกๆหน่อยนะ <laughs> ต้องย้ำบ่อยๆเดี๋ยวแบบ คนดูข้ามแล้วมาเจอช็อตช็อตผิดช็อตช็อตพูดผิด เข้าเกมกันเถอะครับ
ความอยากรู้คือแห่งความเยาว์วัย
แล้วก็ late game เนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้หวังพึ่งได้แน่นอนนะในการช็อตฆ่า Dark มันต้องมีจังหวะให้เราเล่นผมบอกเลยแต่ว่าอยู่ที่ position Dark ก็แหละผมบอกเลยว่าถ้า Dark อยู่ล่างเนี่ยโอกาสเบิ้ลสองก็มีนะ โอกาสเบิ้ลสองนี่สูงมากผมบอกเลยถ้า Dark อยู่ล่างอ่ะ
ทำไมต้องพยายามฝืนท้าทายสิ่งเหนือธรรมชาติ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ต้องนี่สำหรับเธอ
บรึ้มขอนะครับ เฮเลนเฮียวโยนี่ก็ยิงจังเลย เฮ้ยแล้วมันยิงโดนไงไอ้นี่มัน hack map
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ขึ้นนะคอลีอะไรนะครับเซต item ที่ผมจะเล่นนี่จะเป็นเซตเดียวกับ Raz เลยนะในการขึ้น item แต่ละชิ้นอะ มันเป็นฮีโร่ประเภทแบบค่อนข้างที่จะเหมือนกันเป็นพวก burst damage หลักๆนะครับ การ burst damage หลักๆ โอ้โหไม่เงย จะให้แบบหล่อเท่หน่อยก็ไม่ได้อ่ะ คนจะหล่อเท่ด้วยการเล่นเรื่อยๆหน้าหน่อยไม่เงย <laughs> ไปเคลียร์ล่างดีกว่ารวยกว่า แบบก็ให้แวนเฮเลนเล่นไปนะเราไม่ต้องใช้ buff กับเกมนี้ เพราะว่าเราชิล ให้แวนมัน ดี พี เอส ไปเรื่อยๆ คือถ้าแวนมัน snowball ไปเรื่อยๆก็คือไม่มีใครเอาอยู่หรอกตัวมันเก่งมากต้นเกมปล่อยมัน snowball ไปเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทนเทนถ่ายอย่างนี้แล้วผมโป๊กสองแต่ผมไม่กล้าเข้า โอ้ยสองจิตสองใจว่ะ การที่เราขาดสมาธิหรือสมาธิสั้นไปอย่างนี้นี่เอง <laughs> คิดอะไรไม่ออก
Super creep ถูกส่ง
เดี๋ยวมันจะรีแรงแล้วนะครับเดี๋ยวผมอ่ะ จะกดเม็ดส้มลาดเม็ดส้มคือมันจะรีเนี่ยมันยังไม่ถึงสิ้นเดือนใช่ไหมมันจะรีแต่ว่าในกรณีเนี่ยผมจะบอกก่อนนะครับว่า พอรีเม็ดใกล้สิ้นเดือนใช่ไหมผมจะยังไม่กดลาดเม็ดส้มนะครับ ผมจะไปกดร้านเม็ดส้มในช่วงเดือนถัดไปเลยเพราะว่าเดือนนี้ผมจะปล่อยร้านเม็ดส้มเลยนะผมจะไม่เอานะผมจะไม่เอาเม็ดส้มเดือนนี้นะ เพราะว่า ผมกลัวไม่มีเวลาเล่นจริงๆจังๆผมก็เลยยังไม่เอาแล้วกันจะไปเอาเดือนหน้า เพราะว่าเดือนหน้าผมก็น่าจะแบบลงตัวเนี่ย <laughs> ไม่น่ามีปัญหา เหมือนตะกี้เหมือนภาพใน โอ บี เอส มันกระตุกเลย ห่างตามันพอ อุ้ยแล้วไปทำอะไรข้างในวะนะ สุดจัด โอ้อยากจะสุดบ้างก็ไม่ได้ อยากเอาสุดเหมือนกันนะ <laughs> อุ้ย
สวยอันตราย
อุ้ย อืม แล้วเราคิวแค่สองอะเด แต่ว่าสกอร์รวมเราแบบมีส่วนร่วมถึงสิบตัวเลยนะ เออสกอร์รวมมีสิบสองอะมีแค่สองตัวที่เราไม่ได้มีส่วนร่วม
ระวัง Dark Slayer ให้ทีระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
ลิเลียน่ามันเป็นตัวที่มี skill ทุกเอ่อมี damage ทุก skill นะครับเป็นตัวที่แบบแจ่มจัด มี damage ทุก skill แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มี skill ไหนที่ไม่มี damage ครับแม้กระทั่ง skill สองล่างจิ้งจอกอะแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไร move ผ่านเฉยๆอะฟึดผ่านก็โดน damage อะคิดดู
ราตรีนี้อีกยาวไกล
แม่งมีแบบพุ่งด้วย ก็แบบว่า ดูเก่งดูโกงแล้วพุ่งหนีได้พุ่งเข้าได้พุ่งล้วงได้ใช่ปะ ระหว่างพุ่งยังมี damage อะ ของแท้ หิวหิวหิว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อุ้ยสงสัยคลิปนี้ผมจะไม่ได้ตัดสักช็อตออกเลยมั้งเนี่ย เออ เราไม่ตายไง <laughs> ถ้าเราตายเราจะต้องตัดออก เพราะว่าระหว่างเราตายเราไม่ได้พูดอะไรไงเราล็อกเกิด
โจมตีถอยศัตรูเลย
เราจะแบบตัดออกเพื่อให้คลิปมันกระชับ แต่ว่าถ้าเป็นคลิปแบบนี้เนี่ยถ้าผมไม่ตายเนี่ยผมไม่ตัดนะ ว่า ถ้าตัดไปนี่คือแบบดูสักห้านาทีอ่ะ <laughs> เออห้านาทีคลิปนึงอ่ะ ถ้าผมตัดนะก็เลยน่าจะไม่ตัด
ถอย
น่าจะไม่ตัดแหละเพราะว่านี่ผมเล่นมาสิบนาทีมันมีแววที่จะชนะแล้วนะจริงๆ เพราะผมตัดในคลิปเหลือห้านาที <laughs> เพราะว่าอีกห้านาทีนี่พูดไร้ประโยชน์ไงไม่มีอะไร
สวยอันตราย
ถ้าแบบว่าเน้นเนื้อแบบเน้นเนื้ออะไรประโยชน์เนี่ย ถึงหรือเปล่าไม่รู้ห้านาที
ถอย
ผมว่ามันดีตรงที่ว่า patch เนี่ย Dark มันสุ่มเกิดนะครับ Dark สิบห้ามันสุ่มเกิดล่างหรือบนแค่นั้นนะ แต่ผมบอกเลยว่าเกมนี้นะถ้า Dark มันเกิดล่างโอกาสที่เราจะ poke สองนี่มันมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าบนอีกนะ <laughs> หลายๆคนอาจจะงงอาจจะไม่รู้แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้เหมือนกัน งงสิผมว่า คนงงน่าจะน้อย ใครงงก็ถามได้ ผมจะไม่บอกหรอกนะครับ <laughs> โดนช็อตนี้เข้าไป โอ้ยแล้วผมโป๊กสองแต่ว่าผมไม่ได้ฆ่าแบบ ตีเปอร์เซ็นต์เลือดเลย
รวมตัว
เก้าสิบดาวนะครับ
อยากรู้คือ
สกอร์ก็จะต่ำๆเลยนะ โอ้โหโหโห
Your team has destroyed
เนี่ยสกอร์สิบสี่ต่อสี่มันไม่ได้แบบสูงแบบยี่สิบสามสิบสกอร์ kill กันยับเยินอะไรอย่างเงี้ยโอกาสน้อยมากเลยที่จะเป็นแบบนั้น ผมเล่นมาก็ระดับกลางปานกลาง สิบห้าตัวสิบหกเจ็ดสิบแปดก็จะมียี่สิบบ้าง
และซึมซับมันไว้ชั่วนิรันดร
ขึ้นสามสิบก็จะมีบ้างแล้วแต่เกมแต่ว่ามันไม่ได้บ่อย ฟาร์มไม่หมดเลยนะครับมัน late game แล้วนะเราจะฟาร์มทั้งป่าเราป่าเขาฟาร์มไปเลยนะครับ คือเอาง่ายๆคือทำยังไงก็ได้ให้เรารวยที่สุดให้เราเกิดเร็วที่สุดอะ
ทำไมต้องพยายามฝืนท้าทายสิ่งเหนือธรรมชาติ โจมตี
นี่ดูการเดินเกม แบบเรียวๆไม่มีการตัดผมบอกเลยว่าคลิปนี้ผมไม่ตัดนะทุกคนนะครับอาจจะดูแบบช็อตไหนที่ผมเงียบเนี่ยมันอาจจะ ว่าอยู่นึกว่าโป๊กสองไม่ไง คุณพี่ก็โหดร้ายเกินก็จะเอาผมขนาดนั้นเลย
ราตรีนี้
กระลวงพ่อ <laughs> ลวงเกินแล้วมันไปหรือยังเนี่ยไปแล้วแหละใช่ไหม ไปแล้วแหละ ที่ดูแมปล่าสายตามันมันไปถึงนู่นแล้ว
พลังอำนาจเป็นเพียงการแสดงความรู้ออกมาอย่างเป็นรูปธรรม
เชิบฉับเชิบฉับอยู่ไหนกันนะ เป็นไง เล่นง่ายไหมทุกคนลิเลียน่าเป็นตัวที่เล่นง่ายมากเลยนะ นี่ขนาดผมไม่ได้ค่อยจะเล่น ไม่ค่อยได้จะเล่น ไม่ค่อยเล่นจะได้ อืม พูดอะไรเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นลิเลียน่านะครับ ก็ยังเล่นเกิด ละมั้ง เนี่ย มันก็ได้ เอ็ม วี พี อ่ะ คิดดูเด็ นี่ขนาดแบบ คิวไปแค่สามตัวเองนะ <laughs> โอเค เจอกันเกมหน้าครับ เอาเดี๋ยวนะ กูได้ เอ็ม วี พี ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมันเป็น พูดเป็นเล่นไป ฮะ แต่กี้มันขึ้นว่าผมอันดับหนึ่งไหม